กดตัวเองมาก็วันเนี้ยไอ้สัตว์แม่งลำบากจัดเลย
สวัสดีครับ ผมนาย nattawat yuwachotiphan ครับรหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหกสามศูนย์หกห้า ครับ
ครับผม
วันนี้จะมาทำเป็นชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ
อุ้ย
เป็น homework เก้าแล้ว
เล็บฉีกเลยไอ้สัตว์
จริงวะ
เออเนี่ยเล็บกูยาวเฉยไม่เจ็บหรอก
นี่จะทำเป็นแหวนแล้วกันนะฮะ อ่ะ
ไอ้เชี่ยแม่งเล่นเดือดกับกูยังเลยวะไอ้ไอ้เหี้ย
อันนี้ขึ้นมาก่อน โอเค
อาร์ตนี่หว่าไอ้สัตว์
หลังจากนั้นเราทำการ extrude มันขึ้นมาครับ
ช่วยมึง ช่วยไอ้เหี้ย ได้
สิบมิลพอ
ไอ้ตวงก็ไม่สนใจกูเลยนะ
ต้องครับ
หลังจากที่กูได้สองก็คิดว่ากูจะอาการดีขึ้นแล้วนะทำไมกูไม่ลากคลิปอ่ะ
อ่ะ อันนี้ก็เสร็จนะครับสำหรับ แหวนละ แหวนธรรมดา
มันหวาดอ่ะ
มันไม่มี
นะฮะ อาจจะมีการ fillet
ห้าสามนาทีที่ห้าสิบสาม
fillet ด้วยนะ
นาทีห้าสาม
เอ้ยกูลากให้กูลากให้เดี๋ยวกูลากให้
ไอเซเลอร์มันลงกูคนเดียววะ และไรเดอร์เล่นและไออาร์ตสมคำที่มันไม่เคยเข้ามาเลยเว้ย
ทำการ fillet มันมาครับ เป็นแบบนี้
กูไม่มีหวาดกูไม่มีหวาด
นี่มันเล่นกู
เชี่ยมานิดไหววะน่ะ
โอ้โหเหลือเหลือสี่ร้อยอ่ะ
อ่ะ อันนี้ก็เสร็จครับทีนี้เราจะมา
โอเค
ไอเชี่ยแม่งตัวกูวิ่งโคตรไวอ่ะ
กำหนดชิ้นลักษณะของชิ้นงานนะครับ อ่ะเรากดที่เราเลือกเหมือนเลือกเป็น
เอายังอ่ะมึงจะเอายังอ่ะ
เอ่อ
ตีตวงดิ
ทอง นะครับ เป็นนิกเกิลแล้วกัน อืม เป็นทองเหลืองนี่หว่า
ตัวกูแม่งตีอย่างช้า
อ่า จะเป็นสีนี้ ดังนั้นเราก็ใส่
แม่ง
ภาพข้างหลัง
อันนี้กูปะเนี่ย โอ้โหกูตายประมาณนี้
เอาเป็นแบบนี้แล้วกัน
หายแล้วกู
เห็นว่า เล่นแม่งอ่ะ
ครับ อันนี้ก็
เหี้ยกูไม่ทันหรอ
ทันมันต้องทัน
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ
ลงมาให้มานิด เป็นตอดไปดิเหี้ย
หวดไว้ดีไอ้สัตว์เอาคลิปฆ่า
ดูก่อนเรามีเกณฑ์อะไรข้างในบ้างโอเค
โอ้วันนี้
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับแหวนครับ
เฮ้ยมีคนแอดมาว่ะ
แอดเลยเหรอ
ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม
เออสงสัยไอ้ตาที่เราเล่น